ระบอบอิหร่านถูกต้อนจนมุมอย่างสมบูรณ์ ทั้งจากทางเหนือและทางใต้ สถานการณ์ทางใต้เลวร้ายอย่างยิ่ง กองเรืออเมริกันขนาดมหึมาของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ถูกปล่อยออกปฏิบัติการภายใต้รหัส Midnight Tusk ได้เคลื่อนลงมาสู่ลำคอของช่องแคบฮอร์มุส เพื่อตัดเส้นเลือดใหญ่น้ำมันของอิหร่าน และบีบคอระบอบนี้ให้ขาดอากาศหายใจ เมื่อถูกต้อนจนมุมและใกล้จะขาดอากาศหายใจ พวกมุลเลอร์ในเตหะรานกำลังจะทำความผิดพลาดครั้งใหญ่และครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์ของตน ด้วยการล็อกโดรนพลีชีพจำนวน แปดหมื่น ลำเข้าใส่กองเรืออเมริกัน อย่างไรก็ตามสำหรับระบอบอิหร่านคำว่าสถานการณ์ฝันร้ายไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกันในอ่าวเปอร์เซียอีกต่อไป ทางเหนือเพียงลายเซ็นเดียวจากบากูได้ลบล้างหลักนิยมเชิงยุทธศาสตร์ที่สั่งสมมากว่าศตวรรษของเตหะรานในชั่วข้ามคืน และเปลี่ยนระบอบนี้ให้กลายเป็นเป้าหมายที่ไร้การป้องกัน เปลือยเปล่า เพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างของการล้อมเชิงยุทธศาสตร์นี้ และสภาพการถูกดักที่อิหร่านกำลังเผชิญ เราจำเป็นต้องหันสายตาขึ้นไปทางเหนือสู่บากูก่อน ตะปูดอกแรกและอันตรายที่สุดที่ถูกตอกลงบนโลงศพของเตหะราน ไม่ได้มาจากวอชิงตันหรือเทลอาวีฟ แต่จากชายฝั่งทะเลแคสเปียน ซึ่งอิหร่านมองว่าเป็นพี่น้อง และอ้างว่ามีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ ประธานาธิบดีอิลฮัม อาลีเยฟ แห่งอาเซอร์ไบจาน ตอบรับคำเชิญส่วนตัวของโดนัลด์ทรัมป์และเข้าร่วมสภาสันติภาพที่นำโดยสหรัฐอย่างเป็นทางการ การเคลื่อนไหวนี้สร้างคลื่นช็อกที่ทำให้การคำนวณด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคของอิหร่านปั่นป่วน นี่ไม่ใช่เพียงการเป็นสมาชิกในองค์กรระหว่างประเทศ หรือท่าทีทางการทูตธรรมดา จดหมายเชิญอย่างเป็นทางการที่โดนัลด์ทรัมป์ส่งมา และค่าธรรมเนียมการเข้าร่วมจำนวนมหาศาล หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ที่อาลีเยฟให้คำมั่นสัญญาว่าจะจ่ายเพื่อเข้าร่วมโครงสร้างนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ ที่ยืนยันตำแหน่งของบากูในระเบียบโลกใหม่ที่ก่อตัวขึ้นหลังฉนวนกาซา ขอบคุณที่ยืนหยัดอยู่แนวหน้าสุด และสอดคล้องอย่างมั่นคงกับแกนวอชิงตันเทลอาวีฟ สำหรับอิหร่าน พรมแดนทางเหนือไม่ใช่หลังบ้านที่ปลอดภัย เส้นทางการค้าหรือเส้นเลือดหล่อเลี้ยงอีกต่อไป มันได้กลายเป็นฐานนาโต้ขนาดมหึมาที่มีปืนเล็งมาที่พวกเขา และทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา สำหรับอิหร่านคำว่าอาเซอร์ไบจานมีความหมายมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านทางการทูต มันหมายถึงเส้นเลือดที่เต้นอยู่ใจกลางระบอบที่อาจหยุดได้ทุกเมื่อ ความเป็นจริงของอาเซอร์ไบจานใต้ และการวางตำแหน่งของทาบริส ในฐานะป้อมปราการแห่งเสรีภาพที่อาจเกิดขึ้นต่อต้านระบอบ ไม่ใช่เพียงเรื่องภายในประเทศ แต่มันคือระเบิดภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจทำลายดุลอำนาจทั้งหมดในภูมิภาค หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างบากูกับวอชิงตันและเทลอาวีฟถูกวิเคราะห์ในบริบทนี้ ไม่เพียงในฐานะความร่วมมือทางทหาร แต่ยังเป็นการดึงสลักยุทธศาสตร์ที่อาจถอนจังหวัดทางเหนือ แหล่งอุตสาหกรรมหัวใจของอิหร่าน และบ้านของชาวเติร์กอาเซรีหลายล้านคนออกจากควบคุมของเตหะราน เมื่อมองในมุมประวัติศาสตร์ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แท้จริงแล้วคือฉากหลังของการชำระบัญชีที่ยืดเยื้อมากว่าศตวรรษ ภูมิภาคของอิหร่านที่เรียกว่าอาเซอร์ไบจานใต้ ไม่ใช่เพียงชิ้นส่วนทางภูมิศาสตร์ มันคือเครื่องยนต์หลักของศักยภาพอุตสาหกรรม การผลิตทางการเกษตร และทรัพยากรมนุษย์ของอิหร่าน ทาบริสไม่ใช่แค่เมืองทางเหนือของเตหะราน มันคือศิลาบาทของการดำรงอยู่ทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของระบอบ พันธมิตรใหม่ที่สั่นสะเทือนนี้ ที่ประธานาธิบดีอิลฮัม อาลีเยฟ แห่งอาเซอร์ไบจาน สร้างขึ้นกับวอชิงตัน มีพลังการปลุกประชากรมหาศาลนี้ ซึ่งอิหร่านมองว่าเป็นดินแดนที่ถูกยึดครอง และกดขี่มาหลายทศวรรษด้วยนโยบายกลืนกลาย จากมุมมองเชิงวิเคราะห์ ทาบริสไม่ใช่แค่เมืองของอิหร่าน มันคือศูนย์ memory โบราณของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์เติร์กอาเซรี ปัจจุบัน ภายในพรมแดนอิหร่าน ประชากรชาวเติร์กอาเซรีที่อาศัยอยู่ใน region ที่นิยามว่าอาเซอร์ไบจานใต้ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า สามสิบ ล้านคน ถูก encode มาตลอดว่าเป็นพลังที่ยากต่อการบริหาร และเป็นตัวแปรความมั่นคงภายในที่อาจเกิดขึ้นสำหรับการบริหารที่มีศูนย์กลางแบบเปอร์เซียในเตหะราน เชื่อกันว่า นโยบายรวมศูนย์หลายทศวรรษ ข้อบังคับทางภาษา และความไม่สมดุลในการกระจายทรัพยากรทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ ได้ผลักพลังสังคมที่สะสมอยู่ในภูมิภาคนี้ไปถึงขอบเหวของการปะทุ ความมั่นใจทางทหารของบากูที่ได้รับหลังปี สองพันยี่สิบ ซึ่งกระตุ้นความรู้สึกอัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ก้องกังวานบนถนนของทาบริส ถือเป็นความกังวลเชิงอธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของระบอบ สำหรับเตหะราน สภาพการถูกดักที่แท้จริงคือความเป็นไปได้ที่กลุ่มประชากรมหาศาลทางเหนือ จะตัดความสัมพันธ์กับระบอบในกรณีการแทรกแซงจากภายนอก นักวิเคราะห์ชี้ว่า ในสถานการณ์ที่ทาบริสนำข้อเรียกร้องเรื่องเอกราช หรือการผนวกกับบากูออกสู่ท้องถนน กองทัพอิหร่านอาจประสบความแตกแยกภายใน และเส้นทางโลจิสติกส์อาจเป็นอัมพาต ทุกก้าวทางการทูตที่บากูเดิน ล้วนทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นที่อาจกระตุ้นรอยเลื่อนทางสังคมนี้ ทาบริสกำลังมุ่งหน้าไปสู่การเป็นจุดกดดันเชิงยุทธศาสตร์ ที่จับกระบวนการตัดสินใจของระบอบเป็นตัวประกัน มากกว่าจะเป็นเมืองที่ถูกบริหารโดยเตหะราน การทำให้ความสัมพันธ์กับสหรัฐและอิสราเอลของบากูเป็นทางการ และข้อตกลงด้านการป้องกันมูลค่าพันล้านดอลลาร์ใหม่กำลังบ่อนทำลายการอ้างเคลมถึงความลึกเชิงยุทธศาสตร์ของอิหร่านอย่างมีนัยสำคัญ สถานีเรดาร์ advanced และสิ่งอำนวยความสะดวกด้านข่าวกรองสัญญาณที่ติดตั้งตามแนวพรมแดน บัดนี้สามารถทำหน้าที่เป็นกำแพงกระจกให้สหรัฐและอิสราเอลเฝ้ามองภายในของอิหร่าน จังหวัดทางเหนือของอิหร่าน คือศูนย์กลางของศักยภาพการผลิตยานยนต์ เครื่องจักรหนัก
และเทคโนโลยีของประเทศ เขตอุตสาหกรรมรอบๆทาบริส คือเส้นเลือดใหญ่ของการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของระบอบ การปิดเส้นทางการค้าทางเหนือ หรือการสูญเสียความมั่นคงของสายส่งพลังงาน อาจผลักแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อเตหะรานไปสู่จุดที่ทนไม่ไหว ท่าทีแข็งกร้าวของอิลฮัม อาลีเยฟบนเวทีระหว่างประเทศ ถูกตีความว่าเขาตระหนักถึงอำนาจต่อรองทางชาติพันธุ์และเศรษฐกิจอันมหาศาลนี้ แม้ว่าระบอบจะพยายามข่มขู่บากูทางทหาร แต่แท้จริงแล้วมันหวาดกลัวความโกลาหลทางสังคม ที่จะเกิดจากการตื่นขึ้นของประชากร สามสิบ ล้านคนของตนเอง ด้วยการเคลื่อนไหวนี้ อาเซอร์ไบจานได้เปลี่ยนจุดอ่อนที่สุดของระบอบ พลวัตทางชาติพันธุ์และเศรษฐกิจของตนเอง ให้กลายเป็นเครื่องยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ การเดินหมากหลายชั้นของอาเซอร์ไบจานไม่เพียงบีบอิหร่านในคีมทหารเท่านั้น แต่ยังบังคับให้มันเผชิญหน้ากับความจริงทางประวัติศาสตร์และสังคมของตนเอง แม้ว่าประตูการทูตจะยังเปิดอยู่ในความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นี้ แต่การสะสมกำลังทางทหารและพลวัตทางชาติพันธุ์บนภาคพื้นดิน บ่งชี้ว่าระบอบเผชิญความเสี่ยงของการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคน หรือการแตกสลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับอิหร่าน ภาคเหนือไม่ใช่หลังบ้านที่ปลอดภัยอีกต่อไป มันคือแนวรบเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจปะทุได้ทุกเมื่อ ขณะเดียวกัน ศักยภาพการทำลายทางกายภาพกำลังเพิ่มขึ้นจากทางใต้ จากน่านน้ำที่ร้อนระอุยิ่งขึ้นของอ่าวเปอร์เซีย กำลังปฏิบัติการที่ประธานาธิบดีทรัมป์เรียกเองว่า Midnight Hammer ไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อปรับสมดุลอำนาจในภูมิภาค แต่เพื่อทำลายมันอย่างสิ้นเชิง ระบอบอิหร่านสำหรับนาธานส์และเอสฟาฮาน เรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Abraham Lincoln ที่เดินทางมาถึงภูมิภาคนี้ ไม่ใช่เพียงการแสดงกำลังหรือไม้เรียวทางการทูต แต่เป็นเครื่องจักรวันสิ้นโลกเคลื่อนที่ เมื่อเผชิญกับความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีและทหารอย่างท่วมท้นนี้ กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านกำลังเล่นไพ่ใบเดียวของตน ไพ่ที่ดั้งเดิมที่สุด แต่ก็อันตรายที่สุด นั่นคือการโจมตีแบบอิ่มตัว ตามตัวเลขที่น่าตกใจ ซึ่งได้รับการยืนยันจากหน่วยข่าวกลางอิสราเอลและตะวันตก และนักวิเคราะห์การทหารที่น่าสะพรึงกลัว อิหร่านมีโดรนพลีชีพประกอบสำเร็จสมบูรณ์ แปดหมื่น ลำ และรุ่นชาเหตุหลากหลายแบบพร้อมปล่อย นี่คือภัยคุกคามฝูงโดรนที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์สงครามสมัยใหม่ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเหนืออ่าวโอมานและช่องแคบฮอร์มุสในขณะนี้ คือหนึ่งในเกมไล่ล่าแมวกับหนูที่ตึงเครียดและบีบประสาทที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ ไอ อาร์ จี ซี กำลังส่งโดรนลาดตระเวนและคามิกาเซ่รุ่น เอส เอ อาร์ สองห้าหนึ่ง เข้าดิ่งฆ่าตัวตาย เพื่อระบุตำแหน่งพิกัดของ ยู เอส เอส Abraham Lincoln ทดสอบระบบป้องกันภัยอากาศของเรือ และหากเป็นไปได้ สร้างความเสียหายแม้เพียงเชิงสัญลักษณ์แก่เรือ ยุทธวิธีของเตหะรานตั้งอยู่บนความเข้าใจผิดที่อันตรายและโง่เขลาว่า ความเสียหายแม้เพียงเล็กน้อยต่อเรืออเมริกัน จะทำให้วอชิงตันหวาดกลัว และหันกลับสู่โต๊ะเจรจา แทนที่จะบรรลุชัยชนะทางทหาร ด้วยเทคโนโลยีที่จำกัดและล้าสมัยที่ย้อนกลับไปในทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ระบอบกำลังเร่งรัดการล่มสลายของตนเอง ด้วยการท้าทายเครื่องจักรวางสงครามบูรณาการที่ก้าวหน้าที่สุดในโลก นี่ไม่ใช่กลยุทธ์การป้องกัน มันคือการเตรียมการทหารสำหรับพิธีฆ่าตัวตายหมู่ของระบอบ ถูกหนีบอยู่ในการเคลื่อนทัพแบบคีมระหว่างอาเซอร์ไบจานทางเหนือ และกองทัพเรือสหรัฐทางใต้ แรงกดดันทางทหารนี้ในอิหร่าน ได้ก่อให้เกิดผลโดมิโนในแนวหลังบ้าน จุดชนวนความโกลาหลทางสังคมและโลจิสติก ขณะที่นายพลในเตหะราน ผู้บัญชาการกาดปฏิวัติ และนามบัญชาทางศาสนาที่ดูเหมือนแตะต้องไม่ได้ ปรากฏตัวบนหน้าจอ เรียกร้องให้ประชาชนต่อต้านและพลีชีพ พวกเขาเองกลับนำแผนเอาชีวิตรอดที่แตกต่างและปลอดภัยกว่ามากมาใช้ รายงานข่าวกรองที่รั่วไหลล่าสุด และการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันว่า อายาตอลเลาะห์คาเมนีและผู้บัญชาการ ไอ อาร์ จี ซี ระดับสูง ได้ถอยลงสู่บังเกอร์ใต้ดินลึกที่เจาะเข้าไปในภูเขารอบเตหะรานและเดสฟูล การหลบหนีนี้คือหลักฐานที่เป็นรูปธรรมและน่าอับอายที่สุด ว่าตำนานความกล้าหาญและเสียสละที่ระบอบขายให้ฐานสนับสนุนของตนมาตลอด สี่สิบ ปี นั้นว่างเปล่าเพียงใด อายาตอลเลาะห์รักผู้บัญชาการ ไอ อาร์ จี ซี ซันเกลาในอุโมงค์ที่ปลอดภัย เพื่อปกป้องตนเองจากระเบิดเจาะบังเกอร์ของอเมริกัน พวกเขาไม่ลังเลแม้แต่น้อยที่จะผลักประชาชนเข้าสู่เส้นทางของขีปนาวุธ
การเคลื่อนไหวที่ทำให้อิหร่านสิ้นสุดลงอย่างแท้จริง เกิดขึ้นบนกระดานหมากการทูต นี่ไม่ใช่แค่การเตรียมการสำหรับสงคราม แต่มันคือปฏิบัติการของมหาอำนาจระดับภูมิภาค เพื่อขจัดระบอบอิหร่านออกจากสมการอย่างสิ้นเชิง และส่งมันไปสู่ถังขยะของประวัติศาสตร์ การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ของซาอุดีอาระเบีย ในการกำหนดให้กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติ หรือ ไอ อาร์ จี ซี เป็นองค์กรติดอาวุธอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างสิ้นเชิง ได้ปลดเปลื้องความชอบธรรมของเตหะรานในโลกอิสลาม มกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานส่งสารถึงโลกและโดยเฉพาะถึงเตหะรานว่า ผมจะยิงตกทุกคนที่ใช้ห้วงอากาศของผม ซึ่งไปไกลกว่ามารยาททางการทูต และประกาศว่าร่มป้องกันภัยทางอากาศที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งขีปนาวุธอิหร่านต้องฝ่าฟัน เพื่อไปถึงฐานอิสราเอลหรือสหรัฐ ได้ถูกสถาปนาโดยเพื่อนบ้านมุสลิมเอง ริยาดได้สลัดนโยบายระมัดระวังยาวนานหลายปี และหน้ากากความเป็นกลาง ทะยานขึ้นมารับบทเป็นหุ้นส่วนเงียบ แต่ร้ายกาจในพันธมิตรที่ชักใยระบอบ การตัดสินใจนี้ทำลายคำอ้างของอิหร่าน ในการเป็นผู้นำโลกอิสลามอย่างย่อยยับ จุดยืนและกิจกรรมของตุรกีบนภาคพื้นดิน คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนและไม่อาจโต้แย้งได้มากที่สุดของการล่มสลายที่ใกล้เข้ามา จุดจบของระบอบ การเคลื่อนไหวของอังการาก้าวข้ามการเสริมกำลังทางทหารตามแนวชายแดนอิหร่าน ตามเส้นวานและฮักการี ไปสู่การเตรียมการจัดตั้งเขตกันชน และการเริ่มสร้างโรงพยาบาลสนามและค่ายผู้ลี้ภัย ซึ่งมีความหมายที่หนักหน่วงและชัดเจนมากในภาษาการทูต หากรัฐเพื่อนบ้านตั้งค่ายผู้ลี้ภัยนอกพรมแดนของตน ก่อนที่สงครามจะเริ่มด้วยซ้ำ นั่นไม่ได้หมายความว่าผมจะช่วยคุณ แต่มันหมายความว่าผมกำลังรอการล่มสลายของคุณ ข้อเท็จจริงที่ว่าหน่วยข่าวกรองตุรกี หรือ เอ็ม ไอ ที กำลังดำเนินปฏิบัติการกวาดล้างเซลล์ของ ไอ อาร์ จี ซี ภายในประเทศพร้อมกัน และรวบรวมตัวแทนทีละคน แสดงให้เห็นว่าอังการาได้ยอมรับการล่มสลายของระบอบมานานแล้ว และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์หลังความโกลาหล และช่วงหลังการเปลี่ยนแปลง ตุรกีได้เข้ารหัสบริหารเตหะราน ไม่ใช่ในฐานะรัฐอธิปไตยที่จะเจรจาด้วย แต่เป็นความเสี่ยงระดับภูมิภาคที่ต้องถูกจัดการ การเข้าร่วมของอาเซอร์ไบจานในสภาสันติภาพที่นำโดยสหรัฐ คือหมากสุดท้ายที่ล็อกปีกเหนือของคีมการทูตนี้ ตัดเส้นเลือดหล่อเลี้ยงของอิหร่าน คำแถลงของอิลฮัม อาลีเยฟที่ดาวอส และคำมั่น หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ของเขา พิสูจน์ว่าบากูได้ตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์อย่างไม่อาจย้อนกลับ และไม่ลังเลเข้าข้างตะวันตก การเคลื่อนไหวนี้ทำให้วาทกรรมเก่าแก่ของอิหร่าน เรื่องสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภราดรภาพทางศาสนา กลายเป็นสิ่งไร้ความหมาย เปลี่ยนพรมแดนทางเหนือจากเส้นมิตรภาพ เป็นทางเดินแห่งภัยคุกคาม มองแผนที่ของอิหร่าน ถูกดักอยู่ระหว่างเครือข่ายข่าวกรองอิสราเอล และอาเซอร์ไบจานทางเหนือ อำนาจการยิงของกองทัพเรือสหรัฐทางตอนใต้ กำแพงความมั่นคงของตุรกีทางตะวันตก และความเดือดร้อนไม่หยุดยั้งของประชาชนตนเองทางตะวันออก เงื่อนไขการยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขจากวอชิงตัน ได้ทิ้งให้ระบอบไม่มีทางออกที่มีเกียรติ ไม่มีพื้นที่สำหรับการเจรจา ข้อเรียกร้องของรัฐบาลทรัมป์ การละทิ้งโครงการนิวเคลียร์ทั้งหมด การทำลายขีปนาวุธพิสัยไกล การกำจัดกองกำลังตัวแทน และการปล่อยนักโทษการเมือง แท้จริงแล้วไม่ใช่ข้อเสนอเพื่อข้อตกลง แต่เป็นการเรียกร้องให้อิหร่านยุบตัวเอง คำแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน เพื่อตอบโต้เงื่อนไขนี้ว่า จะไม่มีการเจรจา นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ไม่ใช่การท้าทาย แต่เป็นการยอมรับถึงความสิ้นหวัง ความตาบอดเชิงยุทธศาสตร์ และความอ่อนล้า ระบอบกำลังดิ้นรนอยู่ในปริศนาที่โหดร้ายและหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือรู้ว่าหากยอมรับเงื่อนไข มันจะล่มสลายจากภายใน และหากปฏิเสธ มันจะถูกทำลายทางทหาร นี่ไม่ใช่วิกฤตทางการทูตธรรมดา แต่เป็นกระบวนการปิดตัวของระบอบในเชิงอรรถภาพ นาฬิกากำลังนับถอยหลัง นาฬิกาทรายใกล้จะหมดยุค ยุคของการทูต โต๊ะเจรจาและการพูดคุยระหว่างคณะผู้แทนได้สิ้นสุดแล้ว บัดนี้คำพิพากษาได้ถูกส่งต่อไปให้เหล็กกล้าล้วน กระสุนไฮเทคและไฟ เครื่องบินผีที่ทะยานขึ้นจากเดสฟู กองเรือมหึมาที่รออยู่ในบาซารา และลายเซ็นเหล่านั้นในบากู ต่างตะโกนความจริงเดียว บทสรุปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงหนึ่งเดียว ถนนได้มาถึงจุดสิ้นสุดสำหรับสาธารณรัฐอิหร่าน ภาพลวงตาแห่งอำนาจภูมิภาค ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นหลักประกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของระบอบ ใช้ข่มขู่ประชาชนในประเทศ และคุกคามเพื่อนบ้านภายนอก ได้ถูกทำลายย่อยยับด้วยการทรยศของพันธมิตรที่อ้างตัว และความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีอย่างท่วมท้น ผู้นำที่สั่นเทาอยู่ในบังเกอร์ใต้ดิน ตัดขาดจากโลก ส่งประชาชนของตนไปสู่ความตาย เพื่อยื้ออำนาจของตนออกไปอีกไม่กี่ดาว จะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ไม่ใช่ในฐานะวีรบุรุษที่ทรหด แต่เป็นคนขี้ขลาดที่ขโมยอนาคตของประชาชน และลากประเทศเข้าสู่หายนะ การแจ้งเตือนครั้งต่อไปในโทรศัพท์ของคุณ อาจไม่ใช่ข่าวธรรมดาหรือคำประณามทางการทูต แต่มันอาจเป็นเสียงไซเรนกังวานบนท้องฟ้าเหนือเตหะราน ฐานทัพทหารกลายเป็นลูกไฟ และการแจ้งข่าวด่วนครั้งสุดท้ายที่ประกาศการล่มสลายของระบอบ อย่ากระพริบตา อย่าละสายตาจากหน้าจอของคุณ เพราะคุณจะได้เห็นด้วยตาตัวเองว่า ความฝันอิมพีเรียลถูกลบล้างอย่างไร ประวัติศาสตร์ถูกเขียนใหม่อย่างไร แล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ เพื่อรับข้อมูลอย่างต่อเนื่อง โปรดสมัครรับข้อมูลช่องของเรา และอย่าลืมเปิด notification